หลังจากที่ผมได้ซุ่มฝึกวิชามาเนิ่นนาน ผมก็ได้แตกฉาน และรู้ตัวว่าตัวเองเหมาะกับความยุติธรรมมากกว่าโจรสลัด ผมจึงได้เปลี่ยนเครื่องแต่งกายของผมเป็นพลเรือเอกนั่นเอง แห่งกองทัพอะไรไม่รู้ ผมกลายพลเรือเอกแล้ว และตอนนี้ผมก็ได้มีดาบ ซึ่งดาบอันนี้ผมไม่รู้ว่าได้มาจากไหนเหมือนกันนะ แต่มันคุณสามารถดูช่องเก็บของของคุณได้ ก็คือจะมีดาบอยู่ แล้วถ้าเปลี่ยนดาบ Banana Sword มันก็จะเปลี่ยนเป็น Banana Squad แต่ซิเตะก็มันก็เปลี่ยนเป็นซิเตะ แต่อันนี้ผมใช้ Red Sword นะ แต่ที่จริงผมไม่ได้ใช้ดาบ <laughs> ผมได้เอามาประดับ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า White Cap นี่ใส่ยังไง พวกเครื่องแต่งกายมันจะมีสีแดงแบบนี้ แต่แม่ยังไม่มีแบบนี้นะ ตอนแรกมันจะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้เลย แล้วตอนหลังเราก็กด White Cap ให้เป็นขึ้นสีแดง แล้วก็ Accessory มันก็จะขึ้นตรงนี้ว่าเป็นเราใส่ White Cap อยู่ แล้วถ้าคุณจะเปลี่ยนออกก็แค่กดอันนี้ออก แล้วก็กด Marine Hat แล้วก็กด Accessory ก็จะเปลี่ยนเป็น Marine Hat มันก็จะเป็นแบบนี้ อืม แต่ผมจะใส่เนี่ย White Cap ผมอยากเป็นพลเรือเอก แต่ผลผลทรายนะ ผลทรายเหมือนเดิม ผลทรายยังเหมือนเดิม โอเค วันนี้เราก็สำหรับเราฟาร์มเยติ แล้วก็ฟาร์มตรงที่เกาะลิง วันนี้เราก็จะขึ้นสู่เกาะลอยฟ้า ก็นั่นก็จะเป็นเกาะที่ผมยังไม่เคยไปนะ แต่ก่อนอื่นผมก็เอาตัวนู้นก่อน เห็นปะ ตัวที่ยืนอยู่นิ่งๆอ่ะ ปีศาจทะเลอ่ะ ผมแค้นกับมันตั้งแต่ภาคแรกแล้ว บางอาจมาเอาผมก่อน <laughs> ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ต้องไปล้างแค้น ขี่เรือไปเลย ใครดูการ์ตูนก็คงรู้ดีว่า คนที่มีผงปีศาจหรือผู้ที่พลังผงปีศาจนี่ ไม่สามารถว่ายน้ำได้ เฮ้ย แต่สำหรับเกมนี้มันก็เป็นแค่น้ำตื้นๆนะนะ <laughs> เรืออย่าเพิ่งไป ไม่เป็นไรอ่ะ เอาวันนี้ก่อน ผมสู้มันไม่ได้เลย เดี๋ยวผมต้องหาท่าเรือที่ใกล้ที่สุดก่อน เวลาเดี๋ยวจมน้ำตาย พงเรือเอกจะจมน้ำตายอย่างอนาถไม่ได้ ไป ท่าเรืออยู่แค่อีกนิดเดียว อุ้ย ลอย เด้ง แล้วนี่คือลูกน้องผมครับ
Are you kidding me?
<laughs> หน้าตาแต่ละคนนี่หล่อใช้ได้เลย แต่ก็เป็นลูกน้องพี่จริงๆ เพราะว่าเขาขอผลปีศาจว่า I don't have it เราก็บอกว่าเราไม่มีนะ เราไปแล้ว แบวเรือดีกว่า แล้วใคร <laughs> ใครเขาว่ายน้ำแบบนั้น เขาไม่รู้วิธีการกดเรือใช่ไหม ก็อย่าลืมไปดูคลิป SherlockDotomg นะ มีวิธีสอนอยู่ในคลิป part หนึ่ง part สองเนี่ยแหละ <laughs> จำไม่ได้ ลงบ่อยไง <laughs> มันเรือฟรีนะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาถึงเกาะลอยฟ้า เราขึ้นไปดูดีกว่าว่าข้างบนมีอะไรหรือเปล่า เราก็กด spacebar รัวๆนะ ไม่งั้นมันอาจจะไม่ถึงแบบแต่เมื่อกี้ มันจะเมื่อยมือหรือเมื่อยนิ้วหน่อยนะ โอเค ตอนนี้เราได้ถึงเกาะลอยฟ้านะ เดี๋ยวกระโดด เออ มีคนอยู่ด้วย รู้สึกว่าจะมีผู้เล่นระดับศูนย์อยู่ที่นี่เยอะเลยนะ แต่ผมชอบการหันลงนะ เพราะมันแบบยังไงอะ สวยดีอะ <laughs> เปล่งประกายแบบนี้ เราเอาจุด save มาก่อน เดี๋ยวขี้เกียจขึ้นมาใหม่ อันนี้มีขายอะไรบ้าง Iron Armor ก็คือเกราะที่เขาใส่ใช่ไหม อาจจะเป็นเกราะเงินอะ แต่เราขอซื้อนี่ก่อนมาประดับตัว สามหมื่น Iron Armor นี่เป็นไง <laughs> คนเรือเอกสวมเกราะเท่ไหมล่ะ นี่อุตส่าห์ซื้อมานะ เป็นไงเลือกหกพันเลย วันนี้เลเวลหกร้อย หัวโล้นๆทั้งหลาย อุ๊ย อันนั้นเรานี่นะ <laughs> หัวโล้นก็เราเนี่ย ไม่ตายนี่ต้องเจอดาบมาแล้วนะ อี เฮ้ย แต่มันตีแบบค่อนข้างเบานะ แต่เวลอัพรัวๆเดี๋ยวตัดไปตอนที่ฟาร์มเสร็จนะ เออ เฮ้ย แปลว่าอันนี้เราเก่งสุดใช่ไหม ว่าอันนี้เราเก่งสุดแล้วดิ <laughs> มาเลย ใครจะแย่งก็แย่งเลย อันนี้เราเก่งสุดอะ โอเค เราไปต่อ แย่งกันมันดี ก็สำหรับที่เราฟาร์มมาได้ครับ ก็ประมาณเวลแปดร้อยหกสิบสี่แล้วครับ ก็เราได้อัพ power เป็น สองพัน แล้วนะ ตอนนี้ไม่ได้อัพ defense เลย เพราะว่าจะเน้นคิวตัวนั้นตายไปใน skill เดียว ก็สำหรับเกาะลอยฟ้าก็น่าจะมีเท่านี้ใช่ไหม มีตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ ฟาร์มตรงนั้นหนึ่งจุด เหมือนเป็นบอสของเกาะ ก็ตรงนี้มีที่ขายของนะ อีกหนึ่งจุด เมืองลอยฟ้าก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ในการ์ตูนซึ่งประมาณสวยมาก อืม แล้วผมก็ชอบเกาะเอนิวด้วย แล้วไปดูข้างบนนี้ก็น่าจะมีเป็นจุดที่หน้าปกก่อนเข้าอะนะ ของเข้ามันจะเห็นตรงนี้นะ เด็กเพิ่งเข้าวงการกลายเป็นพวงเรือเอกได้ไงก็ไม่รู้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บาย